ตำเครื่องเลยจ้ะเนี่ย มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นค่ะ ตะไคร้ บักพริก หัวหอม พริกแกง กระชายเด้อ ตำแล้ว น้ำเดือด เอาใส่เลย เดือดแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาปลาดุกเด้อ เอาปลาลงก่อน เดือดแล้ว สูตรบ้านๆ เด้อจ้ามื้อนี้ สูตรคุณนายตื่นสวยค่ะ กว่าสิได้กินข้าว <laughs> ตื่นสวย ต้มปลาให้สุกก่อน ใส่ไปนำเครื่องนี่ล่ะจ้ะ มันจั่งหอม ปลาดุกก็ซื้อมาสองโต 50 บาท ได้หม้อหนึ่ง เดือดแล้วจ้า เอามาปรุงกันบัดนี้ ใส่ปลาแดกอีหยาก่อนเด้อ ปลาแดกหยาค่ะ สารคามจ้า เฮ็ดเอง เอากรองก่อน ตอนค่ะ ตอน เน้นน้ำจ้ะ คือสินัวค่ะ หอมปลาแดกอีกแล้ว อุ๊ย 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 ความ ปรุงค่ะ ปรุง ผงนัว กะเอาเด้อจ้ะ รสดีก่อน โอ้ หอมปลาแดก เกลือเฮาก็ใส่ไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อความนัว ข้นมากเลย อันนี้น้ำยาปลา ปลาดุกเด้อจ้ะ วันหยุด หาแต่แนวกินจ้ะ <laughs> อ้วนวนไป ใส่ฮอดลูกชิ้นปลานำแบบ อยากกินจ้ะ กินทุกแนวโลด สุกแล้วปลา เชิญรับประทานได้ค่ะ มันคักเด้อปลานี่จ้ะ มึงเนี่ยมันปลา โอ้